เนี่ยนะครับประเดี๋ยวเขาก็ออกมา ก็มาใส่บาตร ข้าวเหนียวหมูปิ้ง กระทะปลาท่องโกที่ทอดอยู่ข้างหน้านั้น ก็เอาปลาท่องโกเนี่ยใส่บาตรพระครับ ใครมีอะไรก็ใส่บาตรพระ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่แน่นอนเลยคนที่จะไปจ่ายตลาดนี้ก็จะซื้อ5 บาทใส่บาตรพระ เรียกว่าการขบฉันของพระที่สุโขทัยนี่นะครับ ไม่ เดือดร้อน แล้วที่ผมชอบก็คือว่า ไม่ได้มีเรื่องอธิกรณ์เกี่ยวกับ พระสงฆ์ที่สุโขทัย ไม่มีเรื่องอื้อฉาว พระสงฆ์ค้ายาบ้า พระสงฆ์มั่วสีกาเหมือนอย่างที่อื่นๆแสดงว่าสุโขทัยเนี่ย ซึ่งเป็นเมือง ของพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ยุคสุโขทัย จนกระทั่งถึงบัดนี้ก็ยังรักษายังอนุรักษ์ ประเพณีอันดีงามนี้ได้ไว้อย่างเหนียวแน่น ปลื้มใจ แทนคนสุโขทัยครับ ถึงแม้ว่าในตอนนี้ขึ้นไปนี่จะร้อนสักหน่อยเราก็ควรจะรู้จักว่า ถ้าจะไปเที่ยวสุโขทัยควรจะเที่ยวในช่วงเช้า ไปเมืองเก่านี้ก็ไปเที่ยวในช่วงเช้า แล้วก็หาเวลาอยู่สัก2 วัน ในตอนเช้าอีกวันหนึ่งก็ไปศรีสัชนาลัย ไป นมัสการ หลวงพ่อศิลาที่ทุ่งเสลี่ยม ส่วนในตอนบ่ายนั้นเวลาแดดแรง ท่านก็พักผ่อนอยู่ซะ อย่าออกไปสู้แดดอยู่ข้างนอกเพราะแดดที่นั่นแรงจริงๆตอนเช้าเนี่ยอุณหภูมิประมาณสัก20พอตอนราวๆสักบ่ายโมงถึงบ่าย4 โมงนี่ จะขึ้นไปประมาณ38และอาจจะถึง40ก็ได้ ผมขึ้นวัดสะพานหินไปแหมเหงื่อออกซะจนกระทั่งแทบจะหมดตัวนะครับ พอเวลาตกเย็นแดดอ่อนแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นตอนที่ สุโขทัย ร่มรื่นลมพัดเย็นสบาย ที่พักของผมที่ไร่อิ่มเอมนั้น ที่ศาลายื่นลงไปในน้ำ นะฮะ เป็นที่รับประทานอาหารมีชานกว้างออกไปเลย ที่ตรงนั้นเหมาะที่จะรับประทาน ส่วน ในตอนวัน เสาร์วันอาทิตย์ เราก็รับประทานกัน อยู่ที่ริมตลิ่ง ตรงนั้นเป็น ที่ ไม่มีหลังคามุงบัง ตั้งโต๊ะกันที่สนามริมตลิ่งแล้วก็มีบาร์บีคิว มีสวนเบียร์ เห็นไหมครับ สุโขทัยนี่น่าเที่ยวจริงๆการไปก็สะดวก ผมเรียนให้ทราบแล้วว่ามีเครื่องบินบางกอกแอร์เวย์สไป สุโขทัยทุกวันไปกลับในวันเดียวกันครับ ท่านผู้ฟังครับ ผมได้เรียนแล้วว่าวันที่สองที่สุโขทัย เราจะเดินทางไป ชมถ้ำค้างคาว ซึ่งเป็น ที่ซึ่งเคยประดิษฐานหลวงพ่อศิลาที่เดี๋ยวนี้อยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยม ผมไปวัดทุ่งเสลี่ยม ในตอนช่วงเช้า กลางวัน รับประทานข้าวที่ตัวจังหวัดสุโขทัย แล้วพอตกบ่าย เราก็ไม่ได้ย่อท้อ เพียงแต่ไปแวะโรงแรม ไพลินในตัวจังหวัด รับประทานกาแฟ แล้วก็บางคนไม่ รับประทานกาแฟก็ รับประทานพวกไอศกรีม คือรอเวลาว่า ให้มัน บ่ายคล้อยไปสักหน่อยหนึ่ง ถึงจะออกเดินทางซึ่งจะใช้เวลาในการเดินทางนั้น ประมาณ ชั่วโมงครึ่ง ถ้ำเจ้ารามนั้นอยู่เขตติดต่อกับทางทุ่งเสลี่ยม กับบ้านด่านลานหอย ถนนที่เข้าไปจากถนนใหญ่นั้น เป็นถนนลำลอง เป็นลูกรัง มีฝุ่นมากอยู่ตลอดเวลา แต่กำลังจะได้รับการลาดยาง เพราะว่า ข้างในนั้น มี อ่างเก็บน้ำใหญ่ กำลังทำ คลองชลประทาน คือเป็นคลองส่งน้ำ เพื่อจะมาหล่อเลี้ยงพื้นที่ทางแถบนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง ดูแล้วไม่เจริญตาเจริญใจ มองดู บ้านเรือนอยู่สองข้างทางนั้น ล้วนแต่เป็นบ้านที่ไม่มีหน้าต่าง เข้าใจว่า ในฤดูหนาวคงจะหนาวจัด ส่วนฤดูแล้งนั้นก็คงจะกันฝุ่น ที่เกิดจากการสัญจรไปมา สองข้างทาง กำลัง ก่อสร้าง คลองส่งน้ำ แล้วก็มีท่อระบาย กองอยู่ เป็นแห่งๆไปทาง สองข้างทาง ก็เชื่อว่าเมื่อโครงการนี้เสร็จ ก็คงจะทำให้ ชุมชนในแถบนี้ มีน้ำใช้และจะปลูกพืชต่างๆนานาได้เป็นอย่างดี เพราะว่าสุโขทัยนั้นเป็นดินดี เป็นดินละเอียดนะฮะ แต่พอเวลาเป็นฝุ่นแล้ว ฝนตกลงมาประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นกลายเป็นปูนซีเมนต์ครับ เหนอะหนะไปหมดเลยทีเดียว แล้งก็แล้งจริง พอบทเวลามี หน้าน้ำก็มีน้ำมากจริงฝนตกก็หนักจริง เพราะฉะนั้น ผู้ที่จะนำเราเข้าไปนี่ก็รู้ทางหนีทีไล่อยู่ ก็บอกว่าอย่าไปเลย ออกจากสุโขทัย ประมาณสักราวๆบ่าย 3:30 ใกล้ๆ 4 โมง กะให้ไปถึงถ้ำเจ้าราม ในเวลา ก่อน 6 โมงเย็น เขารู้ได้ยังไงก็ไม่ทราบครับ ว่าค้างคาวจะออกไม่ตรงเวลา บางวัน อาจจะออกเวลาราวๆ 5:35 น.แน่บอกถึงขนาดนี้ วันที่เราไปนั้นได้รับคำบอกเล่า จากผู้ที่ เชี่ยวชาญในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ที่ถ้ำเจ้าราม ตรงนั้น เขาบอกเราว่าวันนี้จะออก เวลา 6:15 น.เราก็ต้องเชื่อเขาจริงๆและก็เป็นความจริงครับออกก่อนเวลา15 นาทีแค่นาทีเดียว เราพักผ่อนอยู่ที่โรงแรมไพลิน เข้าห้องน้ำห้องท่าจนกระทั่งเรียบร้อยแล้ว ก็ขึ้นรถ2 คัน เป็นรถตู้ Volkswagen คันหนึ่งแล้วก็ รถตู้ Toyota อีกคันหนึ่ง ก็ขับ ตามกันไป ถนนที่จากถนนใหญ่ เข้าไปยังถ้ำเจ้ารามเนี่ยนะครับ เป็นถนนลูกรังซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่น มีชุมชนอยู่กลาง ทางนั้น เป็นชุมชนใหญ่ครับ มีไฟฟ้าใช้ ที่ไหนก็ตามเนี่ย ถ้ามีไฟฟ้าใช้ความเจริญอื่นๆกำลังจะเข้ามา ขอให้มีน้ำขอให้มีไฟ เท่านั้นก็เป็นยอดปรารถนาของคนที่อยู่ในท้องที่ทุรกันดารมาแต่ก่อน ตอนนี้ไฟเข้าไปแล้วครับ เป็นเรื่องของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ปักเสาวางสายเข้าไป ในหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ห่างไกลจะเรียกว่าห่างไกลความเจริญก็ได้ ทำให้เราได้เห็นตู้เย็น เห็นไฟฟลูออเรสเซนต์ แวมวาวอยู่ท่ามกลางความมืดเวลาเรากลับมาจากถ้ำเจ้าราม ขาไปนี่ทุกคนก็บอกว่าโอ้ เมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง เพราะว่าถนนมันกระโดกกระเดกซะเหลือเกิน ถนนข้างนอกแหมมันราบเรียบ พอมาถึงข้างในนี่ก็เป็นถนนทั้งสำหรับ ภูมิประเทศนี้โดยเฉพาะ ทุกคนก็นั่งบอกว่าเมื่อไหร่จะถึง คนที่ไปด้วยรถปิกอัพ ก็พยายามแซงรถเราไปเราก็ต้องปล่อยให้แซงเพราะว่าไม่งั้นเขากินฝุ่นเราตายเลย สองคันของเรานี่ก็ต้องขับทิ้งระยะกันไป จนกว่า จะไปถึงที่หมาย มีตอนลำบากอยู่ตอนหนึ่งก็คือว่า ตอนที่จะขึ้นไปบนสันเขื่อน ถ้าเป็นหน้าฝน เข้าใจว่าจะต้องใช้รถโฟร์วีล คือรถขับเคลื่อนสองเพลาสี่ล้อ เพราะว่า ทางขึ้นนั้นมันลาดชัน พอสมควร หน้านี้มีแต่ฝุ่น ก็ไม่เป็นอะไรไปได้ แต่ถ้าหน้าฝนไอ้ฝุ่นนั้นจะกลายเป็นโคลน เข้าใจว่าต้องใช้รถโฟร์วีลเพื่อจะตะกายขึ้นไปบนสันเขื่อนนั้นได้ ลักษณะ ของอ่างเก็บน้ำนี้ เข้าใจว่า คงจะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่พอสมควร แต่ไม่ใหญ่เท่ากับ อ่างเก็บน้ำอย่างแถวกิ่วลม หรือแก่งกระจานแก่งกระจานน่ะเป็นเขื่อนเลยทีเดียวครับ อ่างเก็บน้ำแถบกิ่วลมก็คงจะใหญ่กว่าที่นี่ แต่อย่างไรก็ตาม ผมไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอ่างเก็บน้ำนี้ไม่ทราบว่าเรียกว่ากระไรกระไร ไว้ หาเรื่องราวที่จะไปพบเพื่อนฝูงถามดูสักหน่อยหนึ่งก็คงจะมาเล่าสู่กันฟังได้ในตอนหลัง จากการที่เราฝ่าฝุ่นมาแล้วมาเจอ อ่างเก็บน้ำเขาเนี่ย มันรู้สึก หายใจคล่องขึ้นมาทันที เราได้พบรถปิกอัพ มากมาย ตั้ง 8-9 คัน จอดอยู่ที่เขื่อน ริมอ่างเก็บน้ำ แล้วก็ คนที่นั่งรถปิกอัพมาเนี่ยฮะ กำลังลงอาบน้ำครับ อาบน้ำชำระฝุ่น อาจจะสระผมสระเผ้าด้วยก็ได้ เพราะว่ากินฝุ่นมาโดยตลอด แล้วเขาก็ อาบกันอยู่เป็นกลุ่ม แล้วก็ยังนึกเรื่องโอ้โห อุตส่าห์ ฝ่าฝุ่นมาอาบน้ำถึงนี่เชียวหรือพ่อคุณแม่คุณ แต่ก็ได้รับคำตอบในภายหลังว่า เขาฝ่าฝุ่นมา อาบน้ำเสร็จแล้ว เขาก็จะเดินทางมาในบริเวณ ภูเขาซึ่งมีถ้ำเจ้ารามอยู่ เพื่อจะมาดูค้างคาว ออกจากถ้ำ ในเวลา ขมุกขมัวโผล่เพล แล้วก็เมื่อดูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะ ปักหลัก รับประทานอาหารแบบปิกนิกกันมาเลย เห็นแล้ว ไอเรานี่มันสู้เขาไม่ได้ รถของเรานั้นฝุ่นเข้าเล็กน้อยครับเพราะว่าเป็นรถปิดใช้แอร์โดยตลอด พอไปเห็นคนอื่นเขา หน้าตาเรียมเรเรไร หิ้ว ถังน้ำแข็งหิ้วเครื่องดื่มอะไรต่ออะไรมานะครับ แล้วก็มา ปูเสื่อกัน อยู่ที่ ลานกว้าง มองเห็นภูเขาซึ่งมีค้างคาวอยู่ในนั้นนับเป็นแสนเป็นแสนแสนตัว แล้วก็นั่งคอยเวลากันในระหว่างนั้นเด็กๆก็วิ่งกันไปวิ่งกันมานะครับ เขามีป้ายบอกไว้ว่า ห้ามส่งเสียงดัง เพราะว่าค้างคาว จะไม่ออก ถ้ามีเสียงดัง แม้ถ้าใครอุตริ ไปมีคอนเสิร์ตที่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มีเสียงร้องกรี๊ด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 กันนั่น ผมเข้าใจว่าไม่กี่ครั้งกี่หนหรอก ค้างคาวจะต้องหนีจากถ้ำเจ้ารามไปอย่างแน่นอน เวลานี้ขี้ค้างคาวที่ทับถมกันอยู่ในนั้นก็ทำให้ ในถ้ำนั้น มีอากาศถ่ายเทไม่บริบูรณ์ เคยมีผู้ที่ได้รับ สัมปทานขนขี้ค้างคาวไป แต่ในตอนหลังเป็นเขตหวงห้ามเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเข้าก็เข้าใจว่า คงจะไม่ได้รับสัมปทานเหมือนอย่างแต่ก่อน นี่ผมเดาเอาเองนะครับ ก็ทำให้ขี้ค้างคาวจากค้างคาวนับแสนตัวเนี่ย มันจะ ทับถมกันจนกระทั่งทำให้ถ้ำนั้นตื้นเขินและจะส่งกลิ่นแรง จนกระทั่งอากาศ ไม่เพียงพอสำหรับสัตว์ที่มีชีวิต ที่จะอยู่นั้น มีปัญหาถามอยู่แยะ สำหรับคนที่อยากรู้เช่นว่า ค้างคาวแสนตัว ตีซะว่า100,000นะฮะ มันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มันจำลูกมันได้ยังไง ใครรู้ช่วยตอบผมได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะท่านนักวิชาการ ทางด้านสัตวศาสตร์ มีคนเขา หยิบยกปัญหานี้ขึ้นมาลอยๆแล้วก็ถามดูว่า มัน จำลูกมันได้ยังไง คนเราน่ะรู้จำลูกตัวเองได้ เรียก ไอ้น้อยไอ้อะไรต่างๆนานาไอ้นิด อย่างนี้ไอ้ติดอะไรก็คงจะจำได้ แต่ ค้างคาวมันจำลูกมันได้ยังไงนี่อันหนึ่งนะ วันนั้นพอเราไปถึง ทางผู้ดูแลสถานที่ที่นั่น ก็เอา เสื่อมาปูให้ อัธยาศัยเขาดีซะเหลือเกิน แล้วเขาก็บอกกับพวกที่มาบอกว่าอย่าส่งเสียงดังเด็กๆก็อย่ากรีดอย่ากราด ในคณะของเรามีหญิงห้าวไปด้วยนะครับ หญิงห้าวในชื่อคุณปอชื่อปอนะฮะ เป็นลูกสาวหมอลุงธรรม ตัวใหญ่สูง172หน้าตาสะสวย แต่ขายาวมากครับ พอเด็กมันวิ่งร้องกรีดกรีดกรีด คุณปอก็บอกว่าแหมเด็กพวกนี้น่าเตะให้คอขาดโอ้โห ฟังดูแล้วตกอกตกใจ ก็มันน่าเบื่อจริงๆไอ้เรากำลังจะไปดูค้างคาวพอส่งเสียงกรีดกรีดผู้ใหญ่เขาก็ห้ามว่าไม่ให้เสียงดังมันก็ไม่ฟังมันก็วิ่งเล่นตามภาษาเด็กมันจะไปรู้ได้ยังไงจริงไหมครับ ก็ต้องเอาขนมที่เตรียมกันมายัดปากเข้าไปเท่านั้นอ่ะมันก็เงียบ พอถึงเวลาเขาจะเปิดอาหารกินจากปิ่นโตและภาชนะที่เอาไปด้วยเด็กมันก็เงียบไปเองแหละครับมีอะไรยัดปากหน่อยหนึ่งขนมนมเนยมันก็ ไม่ ส่งเสียงดังอะไร คณะของเรานั้นไม่มีอะไร นอกจากมีไวน์อยู่2 ขวด อย่ากระนั้นเลย เอามาเปิดไวน์กินซะดีกว่า ก็เปิดไวน์รอเวลาที่ ค้างคาวจะออก ช่างกล้อง ของ คณะ ก็ไปหาทำเล ที่ค้างคาวมันจะออกไปตั้งกล้องเอาไว้ พระอาทิตย์ก็ลับดอยลงไปแล้ว คนที่เขาเชี่ยวชาญเขาก็บอกว่า ก่อนค้างคาวจะออกจะมีเหยี่ยว มาบินโฉบอยู่แถวนั้นน่ะ หลายตัว เพื่อจะลงมาจับไอ้เจ้าพวกค้างคาวตัวเล็กกินเป็นภักษาหาร เรามองเห็นเหยี่ยวบินถลาอยู่นะฮะอยู่ตลอด นกก็บินกลับรังกันแล้ว พอมองเห็นเหยี่ยวเป็นสัญญาณ เราก็เตรียมตัวดูว่าค้างคาวจะออกทางด้านไหน พอได้เวลา 6:14 น.ก็เริ่มออกมาครับออกทางด้าน หลังเขาก่อน แล้วจะบินออกมา รุ่นแรกนั้นจะบินสูงครับ จะบินพวยพุ่งออกมาเหมือนพายุทอร์นาโด พวยพุ่งเป็นกรวยยาวออกมาเลยทีเดียว จะกินเวลาทั้งหมดประมาณราวๆ30 นาทีกว่าจะหมด พวกรุ่นหลังที่ตามออกมานั้นจะบินตัดออกมาทางด้าน หน้า แล้วก็จะผ่านใกล้ๆกับ ลานที่เรา เฝ้าดูค้างคาวอยู่ บินผ่านมา ในตอน ใกล้ๆจะหมดสายเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่ามีจำนวนสักเท่าไหร่ แต่นับแสนตัวอย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นพายุที่ออกมาโดยไม่ขาดสาย ในตอนสุดท้าย ของ ฝูงค้างคาวนั้น จะบินเตี้ยมากครับอีตอนบินเตี้ยนี่สิ เขาบินไปเขาถ่ายไป ไม่ใช่ถ่ายอุจจาระนะครับแต่เขาถ่ายปัสสาวะคือเยี่ยวค้างคาวเนี่ยกลายเป็นน้ำมนต์ ที่ โปรยลงมาจากท้องฟ้า เกิดจากน้ำมนต์ในร่างกายของ ค้างคาวนี่เองคือเยี่ยวรดเราลงมาเลยทีเดียว มีหลายต่อหลายคนบอกว่าเป็นมงคลว่ะวันนี้ได้รับน้ำมนต์จากเยี่ยวค้างคาว เราดูจนกระทั่งเกือบจะหมดสายไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ จัดแจง กลับมา ขากลับนี่รู้สึกว่ามันเร็วหน่อย เร็วมากทีเดียว ทีนี้มีคำถามอีกคำถามหนึ่ง ซึ่งผมมาได้รับคำอธิบาย จาก คุณเมธาวิจักขณะ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ที่ศรีสัชนาลัย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ท่านอธิบายให้ฟัง โดยเป็นการตอบคำถามที่ว่า ทำไมพระ หลวงพ่อศิลาไปอยู่ในถ้ำนั้น คำตอบนั้นก็คือว่าเมื่อตอน สมัยที่สร้างหลวงพ่อนั้นเป็นลักพุทธลักษณะที่มีอิทธิพลของขอม ซึ่งมีอิทธิพลอยู่ในยุคก่อนสุโขทัย ในยุค700ต่อ800ปี ในแผ่นดินสมัยพระเจ้าชัยวรมัน ที่7พุทธศตวรรษประมาณ17ก็นิยมสร้างพระพุทธรูปซึ่งมีเสิร์ช คือมีเครื่องประดับศีรษะ ในตอนนั้นพอสุโขทัย มีอำนาจมีอิทธิพลไล่ขอมออกไป รวมตัวกันไล่ขอม แล้วก็สถาปนาพ่อขุนศรีอินทราทิตขึ้นครองเมือง ในยุคนั้นก็เปลี่ยนการนับถือ ศาสนาพุทธมาเป็นแบบหินยานจากลังกา พวกมหายานซึ่งเป็นอิทธิพลของขอมนั้น ก็หลบไปอยู่ตามแหล่งต่างๆโดยเกรงว่า ความ ที่นับถือกันคนละนิกาย จะมารังแก ก็เลยขนย้ายรูปเคารพ ทาง พุทธลักษณะของขอมเอาไปไว้ในถ้ำโบราณพ้นหูพ้นตา คนที่นับถือนิกายเถรวาท คือหินยาน พระพุทธรูปซึ่งมีอิทธิพลของขอมอย่างหลวงพ่อศิลานั้นจะมีเดือย แล้วก็มีรูปเคารพสองรูปด้านหนึ่งก็เป็นพระอวโลกิเตศวรคือเป็นพระโพธิสัตว์ อีกด้านหนึ่งก็พระนางปรัชญาปรมิตา จะต้องอยู่เป็นรูปเคารพทั้งสามโดยมีหลวงพ่อศิลานี้ อยู่กลาง นั่นแหละครับคือคำตอบ ที่ผู้ที่นับถือทางด้านนิกายมหายาน ได้ อัญเชิญหลวงพ่อไปประดิษฐานไว้ในที่ลี้ลับ จนกระทั่งมาพบในปี 72โดย ผู้ที่มาจากเมืองเถิน ก็จะเอาหลวงพ่อไปเมืองเถินแต่ชาวทุ่งเสลี่ยมไม่ยอม ในว่าหลวงพ่อท่านไม่ยอมไป ก็เลยประดิษฐานอยู่วัดทุ่งเสลี่ยม จนกระทั่งถูกขโมยไป และกลับมาประดิษฐานตามเดิมในปัจจุบันนี้ครับ นี่คือเรื่องราวของ ถ้ำเจ้ารามและหลวงพ่อศิลาที่ผมได้ไปสัมผัสมาครับ สวัสดีครับ